สวัสดีค่ะ JK โนมานำเสนอให้ชมกับบ้านแปลงมุมนะคะ อยู่ติดสวนค่ะทุกท่าน แปลงนี้เลยนะคะ เป็นบ้านแฝด2ชั้นค่ะ อยู่ที่ซากอหนองยายบู่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ พื้นที่ขนาด 35 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถยนต์ได้ 2 คันนะคะ อยู่ในหมู่บ้านเมืองรวยเจริญค่ะทุกท่าน ติดมุ้งลวดเหล็กดัดไว้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับแถมแอร์ให้ 2 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น ปั๊มน้ำ โซฟา เตียงนอน โต๊ะทำงาน โต๊ะทานข้าว บ้านหลังนี้ไม่มีค่าส่วนกลางนะคะ ราคา 2,100,000 บาทค่ะ รายได้ 10,000 บาทกู้ร่วมได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทค่ะ เป็นบ้านแฝด2ชั้นนะคะศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ตัวบ้านสวยสะอาดน่าอยู่ ราคาถูก ทำเลดี คมนาคมสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้โรบินสันศรีราชา เซ็นทรัลศรีราชา โรงเรียนอัสสัมชัญ J-park อยู่ใกล้นิคมปิ่นทอง มอเตอร์เวย์ อยู่ในแหล่งของชุมชน อยู่ใกล้ตลาด ใกล้วัด ใกล้เซเว่น ใกล้โลตัสด้วยนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ สนใจสามารถทำสัญญาแล้วยื่นกู้ธนาคารได้เลยนะคะ ดำเนินการยื่นสินเชื่อให้ฟรี ยื่นเช็คเครดิตฟรี เช็ควงเงินอนุมัติฟรีค่ะ และมีบริการรับเดินเอกสารยื่นกู้สินเชื่อให้ด้วยนะคะ ในกรณีของกู้ไม่ผ่านไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สนใจติดต่อสอบถามหรือว่าปรึกษานะคะ ท่านสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมรายละเอียดต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ